สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมานะครับ รีวิวนะครับอีเวนต์ใหม่นะครับ เป็นอีเวนต์จี้เครื่องรางครับเป็นจี้ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ซึ่งหลายคนก็คงได้เห็นแล้วนะครับ เป็นจี้ที่มาจากครอบครัวนะครับ แต่ตอนนี้ครับเขาเปลี่ยนเป็น จี้หมัดเพชรแล้วนะครับ ตอนนี้เขาก็เลยเอา จี้ดูดนี้นะครับมา ให้เราสุ่มหาแบบถาวรเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องไปดู skill ความสามารถของแกนแม่เหล็กกักขังกันก่อนครับ ว่ามันจะโหดไหมนะครับ หลายคนครับคงจะได้เห็น skill คงจะได้ลองใช้แล้วนะครับ ผมก็คิดว่ามันโหดนะผมว่า skill ความสามารถนะครับ เมื่อตก landmark ของฉันครับ หรือก่อสร้างโดยตรงครับ โอกาส 90% ดึงฝ่ายตรงข้ามภายใน4ช่องหน้าหลังนะครับ แล้วก็ขังคุกนี้นะครับมันดีนะครับ ถ้าเราดูดติดปุ๊บ ขังคุก ขังกรงเหมือนหมวกสงกรานต์เลยขังกรงแบบเดียวกันเลย หลังจากปล่อยลงมาจากกรงแล้วนะครับ skill ยกเว้นข้ามบรรทาง skill ระบายสี skill อะไรต่างๆมุดหลุมอะไรต่างๆของฝ่ายตรงข้ามครับก็จะไม่แสดงผลนะครับ นี่คือข้อดี ของมันเลยครับ ผมว่าดีมากครับสำหรับแกนดูดนี้ครับแกนแม่เหล็กกักขังนี้ ควรหานะครับผมบอกเลยถ้าผู้เล่นใหม่ครับแนะนำเลยนะผู้เล่นใหม่ ถ้าใครมีเพชร เยอะๆนะครับ ควรจัดเลยนะครับ ถ้าใครเก็บสะสมเพชรไว้นะครับ เพราะว่า จี้นี้ดีมากครับ ผมบอกเลย สามารถนำไป เล่นได้กับหลายๆตัวละครครับ แล้วก็ สามารถฆ่า ได้แม้กระทั่งตัวโหดครับ อย่างเช่น พวกถ้าเรามี จี้แกนแม่เหล็กอันนี้ครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนปีฮยอนลังครับ ระบายสีไม่ต้องกลัวว่า นาเดียจะกลับเงาครับ ถ้าเราดูดติดตายแน่นอนครับไอการพวกนี้ครับผมบอกเลยครับ ถ้าใครเกลียดนาเดียครับผมบอกเลยพกจี้นี้ไว้ครับ ถ้าดูดติดตายแน่นอนครับนาเดีย โอเคครับ แบบรวมมีไหมไม่มีครับ แบบรวมโอ้โห ตามความเชื่อของผมครับ ผมจะใช้ครับ ตัวที่เขาแจกฟรีครับมาสุ่มครับตั้งไว้เลยครับ ตัวที่เขาแจกฟรี มีความเชื่อว่า มันน่าจะออกง่ายครับ <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้ครับว่ามันจะออกง่ายออกยากนะครับ เราก็ไปดูวิธีการตามหากันก่อนครับ วิธีการตามหาของมันนะครับ ไอแกนแม่เหล็กแกนแม่เหล็กอันนี้ เราต้องเก็บสะสมหาชิ้นส่วนของแกนแม่เหล็กกักขังครับจำนวน4ชิ้นครับ เพื่อแลกรับแกนแม่เหล็กกักขังได้เลยนะครับแล้วก็ในการตามหา จี้นี้ครับไอจี้แกนชิ้นส่วนแกนแม่เหล็กกักขังครับ เราต้องเก็บสะสมหา แม่เหล็กจำนวนที่เป็น A บวกจำนวน2ชิ้น แล้วก็ ชิ้นส่วนแม่เหล็ก ที่เป็น A นะครับจำนวน3ชิ้นครับเพื่อแลกรับจี้นี้ได้เลยนะครับสรุปง่ายๆเราก็ต้องสะสมหาอันนี้ครับคูณ4เข้าไปเป็น8ชิ้นครับเราต้องเก็บสะสมหา8ชิ้น ใช่ไหม ใช่ครับ8ชิ้นอันนี้เราต้องเก็บสะสมหา12ชิ้นครับเพื่อจะได้จี้ใหม่จี้นี้ไปเลยนะครับ แต่ถ้าใครดวงดีครับสุ่มได้จี้ S จี้นี้ไปเลยก็จะลดในการลดจำนวนในการสุ่มหาวัตถุดิบลงนะครับก็จะดี ต่อมา ถ้าเราปิดจี้นี้แล้วนะครับย้ำครับว่าเราต้องปิดจี้แกนแม่เหล็กกักขังนี้ก่อนครับเราก็ต้องไปเติมครับถ้าเราอยากได้แสงครับเราก็ไปเติมน้ำยาแสงแห่งเกียรติยศ แม่เหล็กกักขังครับได้จากร้านค้าจำกัดครับก็ไปอุดหนุนได้นะครับสำหรับใครที่ต้องการเติมแสงครับ ก็มีประมาณนี้เนาะสำหรับอีเวนต์นี้ รางวัล ก็จะประมาณนี้แหละ มีอะไรไหม มีของ login ไหมไม่มีครับ ก็ไปเปิด กันเลยนะครับเปิดเลย จะได้ไหมปึ๊บปั๊บไม่มีครับได้น้ำหอมมา ออกไหมโอ้โหการ์ดดำ วันนี้ครับผมให้งบประมาณ 7,400 ครับ แต่ขอปิดน้อยหน่อยนะอีเวนต์นี้เพราะว่า เจ็บมาหลายอีเวนต์แล้วครับเพราะว่า โอ้โหได้ครับชิ้นส่วนแม่เหล็ก เพราะว่าแต่ละอีเวนต์ที่ผ่านมารู้สึกว่า หมดเกือบหลักหมื่นตลอดเลยครับสำหรับอีเวนต์จี้นะ อย่างเช่นครับอีเวนต์หมวกครับอีเวนต์หมวกหมวกกำแพงเหล็กหมวกป้องกันครับหมดไปประมาณ 9,000 กว่าครับโอ้โหจุกเลยครับอีเวนต์นั้น โอ้โหนาฬิกายังจะให้มาอีก ให้มาอะไรนั่งหนาวะ ปึ๊บ ก็ง่ายอยู่นะจี้เอ ถ้าใครมีพวกบีฮยอนลังผมว่าควรหานะครับผมว่า บีฮยอนลังควรหานะครับ มาไหม นาฬิกามาอีกแล้วครับปะ โอ้โหดูดิครับ ขายอีกแล้วขายอีกแล้ว ผมจะ ตัวสุ่มแม่เหล็กแบบสุ่ม1 ถึง 4 A บวก อ๋ออันนี้ไม่ได้ A บวกด้วยครับ เราจะยังไม่เติมก็แล้วกันเนาะ เราไปสุ่มมันก่อน ปึ๊บ ก่อนอื่นครับเราก็ต้องไปขายก่อนครับขาย ก่อนขายก่อน ก่อนที่เราจะไปสุ่มนะครับ แล้วก็ไปครับไปสุ่มได้เลยนะครับตอนนี้ผมมีอยู่ 7,415 เพชรนะครับ 7,400 เพชร มาดูสิครับว่าผมจะปิดไปสักกี่เพชรครับขอน้อยๆหน่อยนะ GM ขอสักประมาณสัก1,000-2,000ก็ได้เนาะประมาณนี้แหละ ได้ไหมโอ้โห A บวกไม่มาเลยครับโอ้โห อย่าบอกนะว่าจะเป็นเหมือนอีเวนต์หมวก อย่าบอกนะ มาไหม โอ้โหยังไม่มาอีก200เพชรผ่านไปครับ มันยังไม่มาให้ผมเลย ให้ลัคกี้ก่อน อ่ะ ยังไม่เปิดก็แล้วกัน A บวก ไม่มาครับ โอ้โหดูดิครับไม่มาเลย เกือบ400เพชรผ่านไปครับยังไม่มาให้ผมเลยโอ้โหโดนล็อกไว้แน่นอนครับ โดนล็อกแน่นอน โอ้โหเกินไปครับเกินไปเกินไปจริงๆเกมนี้ ขนาดของดองมันยังออกง่ายกว่าสุ่มเพชรเลยครับใช้เพชรสุ่มเลยนาฬิกามันจะมาอะไรนั่งหนาวะ ปั๊บเล็บอินทรีครับ ช้าง กดออกครับกดออกก่อนไม่ไหวไม่ไหว โอ้โห400เพชรผ่านไปครับ A ไม่มาสักชิ้นแล้วก็ A บวกไม่ต้องถามหาครับถ้า A ไม่มา โอ้โห อะไรนักหนาวะ ออกใหม่ก่อนดีกว่าไหม ออกใหม่ก่อนครับต้องขออภัยด้วย รีเกมใหม่ก่อน ไม่รู้ว่ามันจะล็อกอะไรนักหนาถ้าใครปิดมากปิดน้อยเพียงใดครับก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมรู้สึกว่าอีเวนต์นี้จะยากนะครับยากเหมือนกับหมวกเลย ยากมากยากมาก มึงอย่าเอามาขายอีก29 บาทกูรู้ว่ามึง หิวเงินขนาดไหน <laughs> โอ้โหอะไรจะขนาดนั้น ไปสุ่มต่อครับ สุ่มจี้เครื่องรางเนาะ ไป400เพชรมันไม่ออกเลยต้องรีเกมใหม่ออกแล้วครับโอ้โห GS ว่ะ เฮ้ยมันไม่ออกจริงๆว่ะ ไม่ออกเลย ออกไหม ยังไม่มาอีกเลย มาแล้วตอนนี้ขาด A บวกเยอะมากครับโอ้โห ตามหา A บวกมันให้ A บวกผมมาแต่ไม่ใช่จี้วัตถุดิบนะครับ โอ้โห จะติดไหมนะ 7,000 ยากครับ ยากยากยากอีเวนต์นี้ยากมากๆเลย ไม่มาเลยนะครับ โอ้โห ตกใจหมด นึกว่า A บวก เดี๋ยวยังไม่สุ่มก็แล้วกัน ให้ครบ 1,000 เพชรก่อนนะครับ ปึ๊บ ไม่มาเลย เจ็บหนักอีกแล้วครับ อีเวนต์นี้ บอกเลย โอ้โห ดูที่มันให้อะไรผมมา ไอ้บวก ให้ใบอีก 1,100ครับ ตอนนี้ 1,100แล้วนะครับ ไม่ได้อะไรเลยครับ 1,200แล้ว ไม่ใช่ 1,000 เฉยๆ 1,200 ไม่ได้อะไรเลย A บวกไม่ได้เลย มันล็อก A บวกไว้ครับ มาแล้วครับหนึ่ง ต้องให้บนตลอดเลย มันถึงจะมา ออกมาอีก มงกุฎ A บวก ดูดิครับ มาในของฟรีหน่อย มาในของฟรีหน่อย สำหรับจี้ A ครับ จี้วัตถุดิบ A ครับ ไม่ต้องพูดถึงครับ ได้แน่นอนครับ ได้แน่นอน ช้าง จี้นี้ครับ ผมบอกเลยว่าควรหานะครับ สำหรับใครที่สะสมเพชรไว้เยอะๆ หรือว่าใครมีเพชรเยอะนะครับ ควรหาเลยนะครับ สามารถใช้ได้ยาวๆเลยนะครับ สำหรับจี้นี้ บอกเลยนะ ปึ๊บ ไม่มาเลยวะ ออกก่อน ออกก่อน ขายจี้ก่อนนะครับ รู้สึกว่ามันจะเยอะเกินไปแล้ว 1,400 เพชรครับ A บวกมาแค่ชิ้นเดียวเอง สุ่มต่อครับ ไป A บวก ไม่มา ตอนนี้ โอ้โห A บวก จี้ S นี่วะ เฮ้ย ไม่มาเลยว่ะ โดนล็อกแล้วครับ ไอดีผม โดนล็อกแล้ว รู้สึกว่าจะโดนล็อกหลายอีเวนต์มากครับ ช่วงนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ติดยากมาก มีเพชรหมื่นก็หมดเป็นหมื่นครับ มีเพชรแสนก็หมดเป็นแสนครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะ ออก ถุงมือครับ ตอนนี้หมดไป 2,000 แล้วนะครับ 2,000 แล้ว A บวกไม่ใช่อันนี้ ได้ยากมากๆครับสำหรับจี้นี้นะ โอ้โหมึงยังไม่มาอีกวะ อันนี้พอแล้วครับ A ไม่ต้องมาแล้ว ไม่รู้ว่าครบหรือยังแต่ตอนนี้หยุดก่อนขอ A บวกมาก่อน ขอให้ชื่นใจก่อนตอนนี้ 2,000 กว่าแล้ว A บวก ดูดิครับ 2,000 แล้ว 2,000 กว่าแล้วนะครับไม่ใช่ 2,000 เฉยๆ 2,400 เพชร โดนล็อก ID ไว้ ผมบอกเลยเหมือนจะโดนล็อก ID ไว้แน่นอน ปึ๊บ 2,400 เพชรครับได้ A บวกมาชิ้นเดียวครับก็คิด ลองคิดดูเอาก็แล้วกันครับสำหรับใครที่ตัดสินใจจะสุ่มนะครับสำหรับใครที่เพชรน้อยนะก็ดูไว้นะครับ ว่าจะควรหาดีไหมสำหรับใครที่มีเพชรประมาณกี่พันกี่พันก็ ประเมินกันเองนะครับประเมินเอาเอง ผมก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่าบางคนก็ปิดน้อยมาครับบางคนก็ปิดมากครับเหมือนผมปิดมาก นะครับ ปั๊บ ไม่มา A บวกมาชิ้นเดียวเอง มีเพชรหมื่นก็เป็นหมดเป็นหมื่นแน่นอนครับสำหรับอีเวนต์นี้ สุ่มต่อครับ 5,000 สุดท้าย A บวกมันจะมาไหม มาแต่ไม่ใช่ครับ ช้างยังจะมาอีก ทั้ง8ชิ้นเลยครับ ตอนนี้เพิ่งได้1ชิ้นเองขาดอยู่2ชิ้นเอ้ยไม่ใช่2ชิ้น7ชิ้นครับ โอ้โหดูดิครับ มาหน่อยมาแล้วครับขาดอีก6ชิ้นครับ มารัวๆหน่อย ขาดทั้ง6ชิ้นเลยนะ ไม่ง่ายเลยนะ6ชิ้นขนาดชิ้นเดียวมันยัง ปาไปประมาณ 2,000 เลย โอ้โห S G S ไม่ต้องมาแล้ว G S ไม่ต้องการ ถ้าเป็น G S ที่เป็นวัตถุดิบมันเอาอยู่ มาเลยมาเท่าไหร่ก็ได้ตอนนี้หมดไปประมาณ 3,000 แล้ว เฮ้ยไม่ออกเลยว่ะ แม่งจะล็อกอะไรนั่งหนาวะ มาไม่มา ไม่มาแล้วตอนนี้เงียบเลย ไฮลักกี้ก็เต็มอีกแล้วนะครับ เกินไปนะบางทีนะเกมนี้ ถ้าใครมีเพชรมากก็จะเอาเพชร คืนไปหมดเลย สำหรับอีเวนต์ ต่อๆไปเหมือนกันนะผมคิดว่า เหมือนทางเกมเขาเอาเพชรคืน ดูดิครับไม่มาเลยนะครับตอนนี้ นาฬิกาก็ยังออกมารัวๆเลยนาฬิกา สุ่มต่อครับ นะไม่มาเลย 4,000 เพชรสุดท้ายครับไม่รู้ว่าจะปิดไหม น่าจะไม่ปิด มาแล้วครับ3ชิ้นขาดอีก4ชิ้นครับ ใช่ไหมไม่ใช่ขาดอีก5ชิ้น มาไหม ช้างกับนาฬิกาแม่งมาตลอดเลย ตอนนี้เลย 3,700 แล้วครับโอ้โหจีเอ็ด ขาดอีก5ชิ้นครับตอนนี้ไม่รู้ว่าจะปิดไหม ดูแววแล้วครับไม่น่าจะปิดแน่นอนครับ ไหมโอ้โหน้ำหอม 4,000 เพชรแล้วนะครับตอนนี้ ได้มา3ชิ้นเอง ไม่มาเลย มาไหม4ชิ้นแล้ว โอ้โหอีก4ชิ้นจะได้ไหมนี่ ยากขนาดนี้ มาหน่อยมารัวๆหน่อย ไม่มาให้ผมเลยเต็มแล้วคะแนนลัคกี้เต็มอีกรอบ เหนื่อยใจกับอีเวนต์นี้มากครับบอกเลยเหนื่อยใจมากกับอีเวนต์นี้ ไม่มาเลยวะ มาในคะแนน lucky หน่อยก็ยังดี1ชิ้นนะ ปั๊บเล็บอินซีโอ้โห เงียบเลยครับช่วงนี้ไม่มาเลยในลัคกี้ โอ้ออกไปขายก่อนนะครับ ไม่ไหวแล้ว 3,000 เพชรสุดท้ายไม่รู้ว่าจะปิดไหม ดูดิครับจี้บีขายเป็นร้อยเลยนะ มาสุ่มต่อครับ 3,000 เพชรสุดท้ายครับ ได้ก็คือได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้ครับมาไหม5ชิ้นแล้วออกง่ายๆแบบนี้หน่อย มาไหม ต้องให้บ่นตลอดเลยกี่ชิ้นวะขาด2ชิ้นนะครับขาด2ชิ้นนะ ต้องให้บ่นตลอดเลยมันถึงจะมา แบบนี้สิขาด1ชิ้นเอามา ชิ้นสุดท้าย มาไม่มาแล้ว แม่งถ้ามาก็มารัวๆเลย เหลืออีก1ชิ้นสุดท้ายมันจะล็อกผมไหม มันจะล็อกผมไหมผมว่าโดนล็อกแน่นอนครับ นั่นไงไม่มาเลย มาไหมมาไม่มาการ์ดดำ เรียบร้อยครับปิดอีเวนต์ใช่ไหม อันนี้อันนั้นครบยัง น่าจะครบแล้วนะ เรียบร้อยครับ ก็ ปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แลกมาปั๊บ อย่าเพิ่งแลกผิดนะครับอย่าเพิ่งแลกผิดนะครับ อันนี้ครับถ้ามันเขียนว่าได้รับถ้าแลกไปแล้ววัตถุดิบจะไม่หายไปนะครับถ้ามันเขียนว่าได้รับถ้ามันเขียนว่าแลกเปลี่ยน ถ้าแลกไปแล้ววัตถุดิบจะหายไปนะครับอย่าลืมนะครับอย่าหลงโดยเด็ดขาด ปึ๊บ ปั๊บ เรียบร้อยแล้วนะครับ หมดไปประมาณกี่พันเพชรวะ ประมาณ ตอนแรกผมมี 7,400 เนาะ 6,400 5,400 4,400 3,400 2,400 ประมาณ 4,800 ครับ น่าจะหมดไปประมาณ 4,800 ประมาณนี้แหละ ถ้าผมคำนวณไม่ผิดนะ ก็ประมาณนี้ สำหรับจี้นะครับ ก็แลกรับไปเลย เมื่อแลกรับไปแล้ว เราก็สามารถมาลุ้นรับครับลุ้นรับประมาณ4จี้ ที่ผมไม่มีในนี้ก็จะมีเครื่องขยายหลุมดำแม่นยำครับ ตุ๊กตาเนวาน่า ป้ายไม่ขายครับ แบนสปริงแล้วก็หมวกเขียวครับ อะไรก็ได้ที่ผมพูดมาเมื่อกี้ที่ผมยังไม่มี เนาะ ถ้าได้ของดีๆก็ถือว่าคุ้ม ปึ๊บ Full Armor Jetpack อันนี้สามารถได้จากภารกิจ ปราสาทนักรบได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่มี เอาอะไรมาก็ได้ที่มันไม่ซ้ำกันหน่อย ปั๊บรองเท้า bubble ครับมาอะไรตั้งหนาวะขอป้ายไม่ขายก็ได้เนาะ ปั๊บรองเท้า bubble อีกชิ้นสุดท้ายครับ ชิ้นสุดท้าย ปึ๊บ Full Armor Jetpack ครับ ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับใครที่ยังไม่ปิดครับก็ขอให้ปิด โดยใช้เพชรน้อยๆนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ปิดก็สามารถ หาต่อไปเรื่อยครับจนกว่าจะหมดอีเวนต์ครับอีเวนต์มันหมดวันไหนวะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะอีเวนต์มันหมดวันไหน อีเวนต์หมดวันที่ 16 ตุลาคมครับเวลา บ่ายโมงครึ่ง ครับ วันที่ 16 ตุลา วันนี้วันที่ 13 ใช่ไหม4วันพุธ 15 วันพฤหัส 16 วันศุกร์หมดวันศุกร์ครับ บ่ายโมงครึ่ง ครับ ใครที่เพชรหมดก่อนแต่ยังไม่ปิดครับสามารถไปโกยเพชรหรือลงหลีกเพชรได้นะครับ ครับสำหรับอีเวนต์นี้ถ้าใครชื่นชอบครับก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Mangda Channel TV กันด้วยนะครับเป็นช่องที่รีวิวเกมเศรษฐีโดยเฉพาะครับบางวันก็อาจจะมีการ live stream สดในบางช่วงเนาะก็อย่าลืมติดตามกันด้วยเนาะ สำหรับ คูปองอันนี้นะครับ คูปองภาษานักรบนะครับสามารถกรอกโค้ดได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่กรอกครบนะครับ 0845e20b นะครับลืมนะครับย้ำอีกครั้ง 0845e20b ครับเดี๋ยวผมจะมีคลิป สุ่ม ให้ดูนะครับภายในไม่เกิน3วันนี้นะครับรอติดตามได้เลยนะครับ โอเคครับไปแล้วครับ สวัสดีครับ